เหมือนจะตีเลยครับลูกนี้ยกขึ้นมาแล้วใส่คาครับเก็บ2แต้มไปครับลูกนี้ครับ เอาครับเรามาดูในไม้ต่อไปครับ ซุปเปอร์ช่างได้แต้มครับสกอร์เท่ากันนะครับตอนนี้ครับ3-3ครับ สมภูมิครับโยนเป้ามาในระยะประมาณ เกือบ8 เมตรครับ ใครเข้ามาแล้วครับอย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์ไปก่อนครับใครยังไม่กดติดตามเพจนี้ฝากกดติดตามเพจนี้ไว้ด้วยครับ ยกขึ้นมาครับลูกนี้ครับ พี่ภูมิอยุธยาครับ ขึ้นมาคุมโซนได้สวยครับ เอาครับตังบอกว่า วางก่อนครับลูกหนึ่งครับ ส่งทางด้านบิ๊กอำนาจเจริญครับขึ้นมาวางครับลูกนี้ยกขึ้นมาครับ แล้วขึ้นมาเปลี่ยนเก็บ1แต้มไปได้สวยด้วยครับลูกนี้ครับ วิ่งแซงขึ้นมาครับอยู่ข้างหน้าลูกของทางด้านของพี่ภูมิครับ ทางด้านซุปเปอร์ช่างครับ ส่งพี่ดนอ่างทองเข้าวงมาครับตีโดนรับ1ติดรับ2ครับลูกนี้เช็ดหัวครับโอ้โห แล้วจะซ้ำอีก1ใบครับ ยกขึ้นมาอีก1ลูกตีโดนเก็บ2แต้มในสนามไปได้ครับลูกนี้ครับพี่ดนอ่างทองครับดูครับ ซ้ำใบที่2ครับยกขึ้นมาครับนี่ครับแต่เหมือนจะหลุดมือด้วยครับแต่ติดครับลูกนี้ครับ WK ก็จะส่งทางด้านของบิ๊ก ขึ้นมาวางโซนอีก1ใบแล้วเปลี่ยนไปอีก1ลูกครับ เอาครับไล่อย่างเดียวครับตอนนี้ครับ ซุปเปอร์ช่างครับ ส่งพี่ดนเข้าวงมาอีก1ใบแล้วลูกนี้ข้ามหัวครับโอ้โห ลายตรงเป็นไม้บรรทัดครับ แต่ลูกมันลอยไปหน่อยครับข้ามหัวครับลูกนี้ครับ พี่ภูมิเอายังไงครับ เหลืออยู่2ใบในมือครับ เหมือนจะตีเลยครับลูกนี้ยกขึ้นมาแล้วใส่คาครับเก็บ2แต้มไปครับลูกนี้ครับ โอ้โหดูครับตีตามครับดูครับ ยกขึ้นมาครับแล้วนี่ครับเก็บ2แต้มในสนามไปได้ครับ ตัดมาครับตังมุกดาหารครับลูกนี้ยก มาตีโดนครับเอาครับ ตีอีก1ใบครับ ลูกนี้ยกขึ้นมาอีก1ลูกครับตีโดนโอ้โหดูครับ slow motion ครับ ไล่อย่างเดียวครับดูครับคู่นี้ครับ พี่ภูมิเหลืออีก1ใบในมือครับ น้องตังก็เหลืออีก1ใบในมือเช่นเดียวกันครับยกขึ้นมาอีก1ลูกครับลูกนี้ครับ เอาครับตีโดนรับ1ติดรับ2ครับ ทางด้านของตังมุกดาหารครับ ถ้าลูกนี้น้องตังตีโดนขึ้นมาครับแล้วติด2แต้มนี่ทางด้านของบิ๊กยังเหลืออีก1ใบในมือครับ ยกขึ้นมาลูกนี้ติดหรือเปล่าครับ โอ้โหเหมือนจะติดหัวสนามด้วยครับทุกคน ดูครับยกขึ้นมาลูกนี้ครับ เอาครับทางด้านของ WK ครับขึ้นมาเก็บแต้มที่2ไปครับ2หรือเปล่าครับ เอาครับ2คะแนนครับสกอร์เลื่อนเป็น5ครับ